สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องป้องปายไทยแน่เล่าน้ำครับผม วันนี้ก็จะไม่นำเสนอตอน ผัดเห็ด รวมครับผม เห็ดรวมก็จะมีเห็ดหัวโต ก็เห็ด
ไปเรียนร้อยสิบเจ็ดบาท
ออลิ แล้วก็ออลิดำ แครอทครับผม ต้นหอมครับผม เดี๋ยวห้องไปผัดกันเลยครับพี่น้อง ต่อมาครับผม เราจะลวกเห็ดก่อน เห็ดแครอทลวกรวมกันเลยครับผม โอเคครับ เราจะคลุกครับ อาย ที่ได้เลยครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็ตักก่อน ต่อมาเราจะใส่น้ำมันนิดนึงครับผม
ฮะ
น้ำมันนิดนึง กระเทียมครับผม กระเทียมครับ เห็ดผัดน้ำมันหอย เห็ดรวม เห็ดหัวโตผัดน้ำมันหอยครับ เพิ่มน้ำซุปนิดหนึ่ง ทีนี้เราก็มาปรุงกันเลยครับพี่น้อง เราก็มาปรุง รสดีครึ่งช้อนชาครับผม น้ำตาลใส่นิดนึง แล้วแต่ใครชอบ ชูรสครึ่งช้อนชาครับ ซีอิ๊วขาว ไม่ครึ่งช้อนหัวโต ฝาเขียวครับผม น้ำมันหอย ใส่เข้าไปช้อน ช้อนครึ่งหัวโตครับผม เราก็ค่อยผัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราชิมดูก่อน โอ้โหไอ แซ่บแซ่บแซ่บ ต้นหอมครับ เทลงเลยครับ โอ้ย ผัดให้เมียกินได้เลย พริกแกงเยอะๆผัดให้ได้ด้วยล่ะ
โอเคเคี้ยวหน่อยอี
แล้วเราจะใส่แป้งมันนิดนึงครับ แป้งมัน ใส่ให้มันเหนียวใส่มันข้นนิดนึง โอ้โหเรียบร้อย แล้วแหละครับพี่น้อง วาย ผัดเห็ดรวมเห็ดหัวโตน้ำมันหอยครับผม แล้วเราไปเทกัน มาครับพี่น้อง อันนี้ เดี๋ยวพายิบเดี๋ยวพายิบ ให้ค่อยทานแล้วก่อน อ่า แล้วแหละครับพี่น้องผัดเห็ด น้ำมันหอย ครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพ้อกันอีกคลิปหน้าสวัสดีครับผม